โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามานิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการของอาจารย์กิติมงคลยุทธนะครับ ในการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการครับ เพื่อเรียนรู้การจัดการฟาร์ม กระบวนการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีร่วมกับวิทยาลัยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์ม หลางดอยฟาร์มนะครับ
การเสีย แล้วทำให้เสียไปด้วย
แต่เนี่ยจริงๆอ่ะไม่จำเป็นก็ได้ แต่เราขอให้ ไอ้นี่ต้องยกดูไหม
ไอ้นี่คือลูกปลา
นี่ปลานิลครับ
นิลหมันนะเนาะ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้กินอาหารหมัน ให้กินอาหารฮอร์โมน มันก็จะเป็นหมัน 21 วัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ 12 แล้วก็เดือนละครั้ง ก็ที่อื่นอ่ะ ที่ของลำปาง ของราชบุรี อันนั้นเป็นส่วนใหญ่มันเป็นปลาพวกประเภทปลาตกเกรดครับ สีไม่ได้ โตไม่ค่อยดี
เพราะว่าสมัยก่อนอยุธยามันก็คือมีเรือ เรือบรรทุกสาเหล้า เรือสาเหล้าล่ม มันตายลอยหมดเลย สูญพันธุ์ไปเลยครับ
ว่ายกลับเข้ามา แต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วหลังจากที่กินอาหารแล้วอ่ะ มันก็ไม่ควรจะเป็นนะ ก็
ส เออ อืม นี่ปลาน้ำตกครับ โอเค
94 95 96 97 98 99 100
โอเคนะครับ โอ้ สังเกตดูปลาตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เหมือนจะช็อกจะ เหมือน หรือว่าตายไม่รู้นะครับ เช้าขึ้นมานอนบนกอฟางนี่นะครับ ก็นึกว่ามันง่วงนอนนะครับ แต่ดูไปดูมาเหมือนจะผิดปกตินะครับ ตัวอื่นก็ปกตินะครับเนี่ยดูมาอีกละ ตัวเนี้ยนะกระโดดปุ้งปุ้งปุ้งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ อาการแปลกๆนะครับ ตัวอื่นปกติหมดเลยนะครับ มันจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ มันจะกระโดดปุ้งปุ้งปุ้งนะครับบางทีก็ขึ้นมานอนบน กองฟางนี่ครับ ทีแรกก็นึกว่ามันง่วงนะไม่ละ ดูว่าน้ำไม่สะอาดหรือว่ายังไงไม่รู้ ไปไหนละ ตัวอื่นก็ปกติหมดแล้วนะครับ ก็เกียร์หาตามปกติ มันจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับ หายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็เช้าวันนี้นะครับ ก็สังเกตดูบ่อเลี้ยงปลานะครับ ดูแล้วปลา มันปฏิกิริยาแปลกๆนะครับ ปรากฏว่าตายหนึ่งตัวนะครับ ปลาทับทิมนะครับ ทีแรกก็นึกว่ามันง่วงนอนนะครับ มันก็แกล้งทำเป็นสลบ ที่ไหนได้ตายเลยนะครับ ตัวที่เหลือก็ เดี๋ยวสงสัยต้องถ่ายน้ำนะครับ น่าจะเราใส่ขี้ไก่ น่าจะ ในปริมาณที่เยอะเกินนะครับ บ่อเริ่มจะ เหม็นเน่าขี้ไก่นะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับ ปลาที่เลียตายอีกแล้วนะครับ ก็ประสบการณ์เดินๆนะครับ ด้วยความหวังดีนะครับ ว่าจะเอาขี้โกขี้กายฟางข้าวที่หมักแล้วให้ปลานะครับ สุดท้ายนะครับ ผลที่ได้ก็ตามนี้นะครับ เลี้ยงมาปีกว่าจะเกือบปีแล้วครับ ตายครับ ตาย ประสบการณ์เนาะ กี่รอบถึงจะจำเนาะ